โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมพัทโกเซสอีกแล้วนะครับกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในชีวิตรอดอะไรวะ <laughs> MinecraftPixelMon นะครับโอเคเดี๋ยว EP นี้เราจะมาเขาเรียกว่าไงทำภารกิจนะครับคือเราจะไปจับ <coughs> เดี๋ยวขอเอาใหม่อีกรอบขอเอาใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคนมัน <coughs> เดี๋ยว EP นี้เราจะไปจับโปเกมอนที่อยู่ในเขาเรียกว่าไง biome Mesa biome กันนะครับทุกคนช่วงนี้ก็อาจจะดังไม่ได้หน่อยนะครับเพราะว่าคือชอบอัดคลิปตอนที่บ้านแบบว่านอนกันหมดแล้วนะทุกคนคือแบบว่าชอบอัดคลิปตอนคืนไงเพราะว่าเสียงเงียบดีนะครับจะได้แบบว่าไม่มีเสียงรบกวนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำภารกิจนะครับโดยการที่เราจะไปจับโปเกมอนใน biome Mesa นะแล้วเสียงกูเป็นไรเนี่ยเราจะไปจับในเขาเรียกว่าไงโปเกมอนใน biome Mesa นะครับทุกคนมีน้องคนนึงนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าให้ลง mod แสงเงานะทุกคนแต่แบบว่านะครับคือมันค่อนข้างที่จะ lag นะครับ mod แสงเงาเนี่ยนะครับนั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยแบบว่าลงไม่ได้นะครับคือแบบว่าเนี่ยตอนนี้FPS มันจะอยู่ประมาณแป๊บนึงนะ อยู่ประมาณ 80-90 นะทุกคนถ้าลงมานี่ก็คือแบบว่าแหลกเลยนะทุกคนผมก็แบบว่ามันลงไม่ได้นะครับทุกคนก็ต้องบอกทุกคนรู้ไว้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเรา มาเริ่มสำรวจกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเรามานี่ก่อนแล้วกันเอาบอลก่อนเอาบอลมา heal เอาโปเกมอนมา heal ให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะออกไปสู้ๆนะครับ โอเคมา heal ครับคุณจอย คือทุกคนเป็นไงกันบ้างครับเรียนออนไลน์แต่ผมนี่ ครูนี่สั่งงานเยอะเหลือเกินคือแบบว่าโอ้โหสั่งแบบว่ากลัวว่าโรงเรียนจะไม่ได้เปิดอีกแล้วหรือว่ามันจะไม่ได้เปิดเลยวะ <laughs> ถ้าไม่ได้เปิดเลยนี่ก็แย่เลยนะทุกคนเดี๋ยว โอเคมี Great Ball โอเคมีรัดบอลเยี่ยมเลยครับวันนี้เรามีบอลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ อย่าเก็บมาเยอะเลยแล้วกัน <laughs> มันมีเยอะแล้วก็อย่าเก็บมาเยอะเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องหาของขายแล้วแหละทุกคนคือ ของมันเยอะเกินไปฮะในตัวตอนนี้คือแบบว่ามันเยอะมากๆเลยคือเราจะขายบอลที่ไม่ได้ใช้แล้วกันแต่จริงๆบอลมันก็ใช้หมดทุกอันเลยนะจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่าทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ biome Mesa นี่ก็จะมีโปเกมอนที่ผมชอบนะน่าจะเป็นลาวิต้านะครับทุกคนแล้วก็เป็นโบมันด้านะครับทุกคนเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากเลยนะครับสองตัวนี้คือแบบว่าถ้าได้มานี่จะเป็นอะไรที่ฟินเฟอร์มากๆเลยครับทุกคนคือมันหล่อเท่มากๆเลยครับโปเกมอนสองตัวนี้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราไปดูกันดีกว่าครับคือเดี๋ยวเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรวะ <laughs> ฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคคือตอนคืนลิ้นมันก็จะพันๆอย่างเงี้ยทุกคนนะคือแบบว่า มันอัดตอนกลางคืนแล้วมันแบบมันจะง่วงนอนแล้วลิ้นมันก็จะพันนะครับทุกคนนะก็ บอกเฮ้ยเดี๋ยว shiny เหรอเนี่ย ว้าวโปเกมอน shiny ตัวแรกของเราทุกคนมาเลย มา ดูซิว่าบอลแรกจะได้ไหมผมคิดว่าบอลแรกเราน่าจะอยู่นะทุกคนนะ มาเลยครับน้องๆน่าจะเป็นธาตุไฟป่ะ1ครับ2ครับ3 2บอลคิง2บอลแน่นอนคือถ้าบอลแรกมันไม่ได้ก็บอลที่2มันก็ต้องตามมาว่ะครับทุกคนมาครับ1ครับ2ครับ3ครับ4 คือจริงๆเราจับไม่เคยพลาดเลยนะแต่อันนี้มันแบบว่าทำให้เราพลาดมากๆเลยว่ะครับทุกคนนี่ไงตีไปก่อนมาน่าจะได้นะครับทุกคนมา ดูครับทุกคน1ครับ2ครับ3ครับ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยววอลเคเนียนเกิด what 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 วอลเคเนียนเกิด oh my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนวอลเคเนียนเกิดครับทุกคน ประเด็นคือเราจะสู้ได้หรือเปล่าครับทุกคนนะWaterfall มันเป็นธาตุน้ำไม่น่าจะเข้านะทุกคน โอเค อันนี้ไปก่อนแล้วกันโอเคถือว่าเข้าอยู่ครับ โอเคอีกรอบเราโดนตายเลยทุกคน ใช้ Quick Attack แล้วก่อนQuick Attack ได้ตีก่อน turn แรกโอ้โหเดี๋ยว แต่เราแพ้นี่เราเป็นธาตุอันนี้ใช่ไหมเราแพ้น้ำไอ้เมแพ้เราแพ้ธาตุใช่ไหมทุกคนโอ้แย่แล้วเราจับเลยแล้วกันนะทุกคน ใช้เป็น Ultra Ball ในการจับเลยแล้วกันนะมาโอเคนี่เกิดมาทุกคน1ครับ2ครับ3ให้3หน่อยก็ไม่ได้ให้ดีใจหน่อยก็ไม่ได้นะพี่นะ มาครับ มาครับพี่น้องครับ1ครับ2ครับ น้ำลายไหลเลย <laughs> มาดูก่อน1ครับ โอ้โห1เท่านั้นครับ1กิ้งเพียงเท่านั้นครับทุกคน1กิ้งแค่นั้นเองนะทุกคนนะ มาครับ1ครับ2ครับ3นี่นั่นโอ้โหเราคือโดนปุ๊บเราโดนส่วนเลยครับทุกคนแบบว่าPoison Gas โอ้โหไม่เข้าเลยวะทุกคน จับต่อแล้วกัน มาครับ มาครับ1ครับ1กิ้งเพียงเท่านั้นนะทุกคนแบบว่า1กิ้งแค่1กิ้งเท่านั้นนะครับ <coughs> 1ครับ มาน้อง อีกทีหนึ่งดิขออีกทีหนึ่ง1ครับ2ครับ 2เพียงเท่านั้นครับ2เพียงเท่านั้นยังไม่มา3มาทุกคนจังหวะนี้เอามาหน่อยเร็ว1ครับ2ครับ3ไม่ได้3ตายเลยครับ Body Slam ใส่กูทีนี่แบบว่า เลือดกันทีเดียวเดี๋ยวขอตัวไป ฮิวก่อนแล้วกันทุกคนคือแบบว่ามันโหดเกินไปแล้วเห็นกันตัวนี้ คือทีมเรายังไม่แบบว่าฟอร์มทีมด้วยทุกคนคือเวลมันน้อยมากครับตอนนี้นะถึงถ้ามันจับไม่ได้ก็ไม่เสียใจนะทุกคนเพราะว่า คือมันแบบว่า เวลเราน้อยนะครับประสบการณ์ทีมเรายังน้อยอยู่ทุกคนคือดูดิเฉลี่ยแล้วเวลผมยัง10อยู่เลยนะคน10 20อย่างเงี้ยมันจะสู้แค่นี้ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนมาเป็นโปเกมอนในตำนานนะถ้าสู้ได้ก็แปลกอยู่ <laughs> แต่ซีซั่นที่แล้วที่เราเล่นในช่องเก่าเราจับได้นะแบบว่าใช้บอลเปล่าจับเลยนะทุกคนคือนั่นมันแบบว่าใช้ความมุ่งมั่นพยายามมากโอเคผมคิดว่า เราควรที่จะให้ไอ้เจ้านกเปิดก่อนนะทุกคนแบบว่าเปิดให้มันตีสัก2ทีก่อนน่าจะเข้าเยอะอยู่นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าวอลเคเนียนนี่มันแพ้ธาตุอะไรนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวลอง มาน้องขออีกรอบมาครับมาครับอีกรอบวอลเคเนียนอีกรอบนึง Air Slash ไปโอ้โห อุ้ยอุ้ยทุกคนเดี๋ยว Air Slash อีกรอบนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย Air Slash อีกรอบนึงได้ไหม ไม่ได้แล้วตายนะ มา เลือดมันเหลือน้อยแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวคือมึงไม่ให้กูจับเลยเหรอมึงออกบอลเลยเหรอพี่มาครับ1ครับ2 แตก มาต่อไอ้น้อง อัลตราบอลมา1ครับ2ครับ3ครับ4 ทุกคน โวเคเนียนเป็นของเราแล้วครับคุณผู้ชมออร่านะครับแบบว่า ทุกคนมันก็จับง่ายนะเนี่ยโวเคเนียนทุกคนอันจริงๆแล้วนะครับขอเข่งก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะโดนหมั่นไส้ไปทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยเอาเรื่องมาทุกคนเราได้โวเคเนียนมาแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาโวเคเนียนเข้าทีมกันนะครับนี่ไงทุกคนโวเคเนียนของเราเนี่ยครับโอ้ยหล่อเท่จริงๆหล่อเท่จริงๆนะครับ นี่ครับวันนี้ที่นี่ครับโวเคเนียนของเราเนี่ยครับเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำนะทุกคนโอ้มีท่า Body Slam แล้วก็ Flame Charge แบบว่าเยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยว EP นี้ผมคิดว่าเราจะไปเวลให้ ชามิเลียนของเรานะครับแล้วก็หาจับโปเกมอนด้วยเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะแบบว่าชามิเลียนของเราเวล18เองนะคือน้อยที่สุดในทีมเลยนะครับ น่าสงสารน้องเขาจริงๆนะคือแบบว่าน้องเขาเวลน้อยมากๆเลยว่ะเอ้ยเดี๋ยวไอ้น้อง นายคิดจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอฉันไม่ใช่ชามิเลียนสู้หรอกนะแต่ว่านี่ไงมันคือตัวนี้ไงมา ใช้ไป Body Slam บูมเรียบร้อย Fire Fang มาทุกคน โอเคท่านี้แล้วกันเยี่ยมเลยนะดับปลามาให้ฉันด้วยเหรอเนี่ย คือเราต้องหาให้น้องเวลกับตัวสูงๆนะทุกคนแบบว่า ถ้าน้องเวล36แล้วผมน่าจะให้น้องเวลด้วยตัวเองแล้วแหละทุกคนมันน่าจะแบบว่าอะไรง่ายๆขึ้นนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้อง คือวอลเคเนียนนี่มันเกิด biome อะไรนะเมื่อกี้นี้ เกิด biome desert นะทุกคน คือ EP นี้ไม่คิดว่าจะเจอโปเกมอนในตำนานนะครับแต่เจอเฉยเลยคือแบบว่าเป็นอะไรที่ lucky มากๆเลยว่ะทุกคน biome mesa นี่มันจะเยอะไหมเนี่ยทุกคนผมคิดว่าน่าจะมีนิดเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้มาสำรวจอุ้ยแต่ก็เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยนะ เดี๋ยวขออนุญาตบินก่อนแล้วกันคือขี้เกียจเดินขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ โอ้โห ก็เยอะอยู่นะแบบว่า มันก็ใหญ่อยู่อ่ะมันใหญ่ของมันนะทุกคนมันก็ใหญ่นะแบบว่าถ้าเล็กไหมมันก็ไม่เล็กใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มันก็คือนั่นแหละพอดีนะทุกคนนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าแบบว่ายังพอหา โปเกมอนที่เราชอบได้อยู่มั้งนะก็เล็กอยู่ <laughs> สรุปจะเล็กหรือจะใหญ่กันแน่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเดินเลยแล้วกันนะทุกคน คือมันก็ค่อนข้างที่จะปานกลางนะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ นี่เลยโปเกมอนเกิดมาเยอะๆหน่อยเนาะจะดูคือเราอาจจะเดินไปอาจจะเจอแบบว่าลาวิต้าหรือว่าแบบไอ้เจ้าเขาเรียกว่าโบแมนด้าก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้แต่ผมลืมเช็คเสียงอีกแล้วว่ะ โอเคทุกคนเรากลับมากันอีกรอบนะครับคือผมไปเช็คเสียงมาเมื่อกี้นี้นะครับแบบว่าเราไม่เช็คเสียงอาจจะแบบว่าไม่มีคลิปนี้ลงก็เป็นไปได้นะครับคือแบบเสียงมันอาจจะดังข้างเดียวอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยแบบว่าไม่เอาลงแล้วกันถ้าเสียงมันดังข้างเดียวนะครับคือไมค์มันก็ค่อนข้างจะแบบว่าอยู่กับผมมานานมากๆแล้วนะครับคือผมใช้เป็นอันนี้ไมค์นับโวนะครับทุกคนคือแบบมันเป็นไมค์ราคาถูกกว่าทุกคนแต่มันดีนะทุกคนผมคิดว่ามันเป็นไมค์แห่งการเริ่มต้นนะทุกคน คือสัญญาในอนาคตจะซื้อไมค์ที่ดีกว่านี้นะคุณแต่มันแบบว่ามันก็ดีนะทุกคนแบบว่ามันเป็นไมค์ของการเริ่มต้นนะทุกคนคือแบบว่าเฟี้ยวนะครับ จริงๆโปเกมอนมันเกิดน้อยมากเลยนะตอนนี้คือผมต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะปรับ Better Spawn ให้ปรับไอ้ spawn ให้มันเกิดเยอะๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการมันเพื่อให้มันเกิดมาเลยแล้วกันนะทุกคนนะมาไอ้นี่เลยมาไอ้น้องDragon Breath ไปโป้งไม่เจ็บเลยติด Paralyze ติดชายอยู่ ใช้ท่า Fire Fang เข้าไหมเข้าอยู่ครับทุกคนโอ้แต่มันตีเราเยอะกว่าแล้วเนี่ยทุกคน Fire Fang เป็นยังไง เดี๋ยวนะ ตายเลยอย่างนั้นเหรอ เก ตใช้อะไรกันทำไมทำให้โปเกมอนของฉันตายอย่างนั้นเหรอ โปเกมอน starter ของฉันตายเลยอย่างนั้นเหรอ คือมันเพราะว่าตีแรงเวอร์เลยวะทุกคนคือเดี๋ยว นะเราอาจจะแพ้ธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจมันใช้ธาตุอะไรก็ไม่รู้เราไม่ได้ดูไงเมื่อกี้นี้เอ้ยตัวอะไรอะทุกคน น่าจะเป็น Mega ของ เจ้าตัวขุนปุกปุยนะน่าจะใช่นะทุกคนเดี๋ยว ใช่ไหมนั่นไงจริงด้วยแต่เรา ยังไม่มีโปเกมอนที่แบบว่าจัดการมาได้อยู่ดีนะทุกคนนะคือโปเกมอนของเรามันค่อนข้างที่จะเวลน้อยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเวลให้ชับบิชก่อนแล้วกันนะมันจะแบบว่าได้พ่นพิษไวๆหน่อยครับทุกคน ยังดียังดียังดีทุกคนเอ้ยไอ้น้อง เจ้ามาสู้ข้ากันแล้ว Water Pulse ไปนี่ไงเจ้ามันเป็นธาตุดินเจ้ายังจะมาสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ Water Pulse ไปเรียบร้อย <laughs> โอเคทับบิชมาโชว์พลังหน่อยลูก ทับบิชเปลี่ยนเป็น วอลคเนียนมาแล้วกันนะใช้น้ำท่าเดียวน่าจะตายนะแต่เราอุ้ย เราไม่มีท่าน้ำ Body Slam โอเคเดี๋ยววอลคเนียนจะตายแบบนี้ไม่ได้นะ วอลคเนียนตาย ไม่เนอะ เราไม่มีธาตุน้ำทุกคนวอลคเนียนเราต้องกลับไปฮิวนะคือ เราต้องเรียนท่าให้โปเกมอนอีกเยอะเลยนะทุกคนคือวอลคเนียนของเรานี้เป็นตัวธาตุน้ำกับไฟนะทุกคนแต่ไม่มีธาตุไฟครับเฮ้ยแต่ไม่มีธาตุน้ำครับคือแบบว่าวัด <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเราต้องหาลุงเรียนท่านะลุงเรียนท่าไม่แน่ใจว่าเหมือนกันจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ ไม่มีวิแววเลย <laughs> นะคือไม่มีวิแววของลุงเรียนท่าอยู่แถวๆนี้เลยนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเทรนเนอร์นึกว่าโปเกมอนฮัลโหลแบบว่าตัวฟ้าๆนึกว่าโปเกมอนที่ไหนได้เป็นเทรนเนอร์นี่เองนะเอ้ยไอ้น้อง ใจเย็นไอ้น้องใจเย็นเดี๋ยวเราเอาตัวที่เวล40มาเก็บเลเวลให้แล้วกันนะมันจะได้แบบว่า ไม่โกงไปกันมากนะทุกคนนะโอเคใช้ Crunch ไปแต่มันก็เป็นธาตุมืดเหมือนกันนี่หว่าเจ้าตัวนี้ ใช้เป็น Bug Buzz ไปเรียบร้อยไหมอุ้ยอีกนิดเดียวทุกคนไม่ตายอย่างนั้นละ Bug Buzz ไปอีกรอบนึง เป็นไงล่ะนี่ไงล่วงไปสิน้องเฮ้ยตัวอะไรอ่ะนี่มันเชลไอเจ้าเชลเตอร์หรือเปล่าน่าจะใช่นะทุกคน โอ้เจ้าตัวนี้อ๋อแต่ภาค Sun Moon ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมเคยดูอยู่ภาคนี้นะแต่ดูไม่จบนะครับทุกคนโอ้โห เยี่ยมไปเลยแต่คือเรามีโปเกมอนที่แบบว่า ดีแล้วทุกคนเรามีแบบว่าชาเมเลียนแล้วอันนี้น่าจะเป็นธาตุไฟกับน้ำปะหรือว่าธาตุไฟกับมังกรน่าจะเป็นไฟกับมังกรนะทุกคนนะแต่เรามีแล้วไงเราก็เลยแบบว่า ไม่จับแล้วกันนะ <laughs> คือเรามีแล้ว แต่จริงๆเราก็จับก็ได้นะ <laughs> เราจับก็ได้นะแบบว่าจับมาสะสมไว้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาสะสมไว้ดีกว่า มา หวังว่าจะท่าตีท่าเดียวตีทีเดียวน่าจะไม่ตายนะหวังว่า มา Water Pulse ไปโอเคไม่ตายครับทุกคน อีกรอบหนึ่งน่าจะไม่ตายนะ Water Pulse ไปอีกรอบหนึ่งโอเค น่าจะจับได้ละใช้เป็นอ้าว ตาย <laughs> ตายเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ทุกคนคือเรากะจะจับมันเท่าไหร่แต่มันตายไปแล้วทุกคนคือแบบเราอยากจะจับมันสักหน่อยฮัลโหล ไม่น่าตายเร็วเลยน้องเอ้ย มันคงบอกว่ามึงก็ฆ่ากูไงกูเลยตายไอ้ห่านี่ <laughs> ขอโทษแล้วกันนะเพื่อน แถวๆนี้อาจจะมีโปเกมอนในตำนานเกิดก็เป็นไปได้นะทุกคนแบบว่า อยู่ๆมันก็เกิดมาแบบว่าโวเคเนียนเกิดอะไรเงี้ยทุกคนอยู่ๆมันก็เกิดผมนี่ตกใจมากๆเลยนะครับ นี่เลยมาคู่สมเนื้อคู่สมน้ำสมเนื้อกัน เราก็บีบไปอยู่ครับ เป็นไงไรน้องเราก็มีไปอีกรอบนึง ติดชาเฉยเลยเราทุกคนนี่ไงโอ้โห drop เยอะ drop สติงเยอะมากครับทุกคนเราต้องฆ่ามันเรื่อยๆนะเราเรียกว่าฆ่ามันโหดเกินไปเราต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าไงเก็บเวลนะครับ <laughs> ใช้คำว่าฆ่ามันโหดเกินไป แต่ทำไมแถวนี้โปเกมอนมันเกิดน้อยจังเลยเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะมันอาจจะเป็นแบบว่าเล็กหรือเปล่ามันก็เลยเกิดน้อยนะครับทุกคนนี้ผมไม่แน่ใจมา มาเลยสวาน่าใช่ไหมสวรรน่าเฮ้ย นะสวรรน่าใช่แหละ <laughs> นะอะไรของกูเนี่ยคือแบบว่าอัดตอนกลางคืนมันก็จะงงๆหน่อยนะทุกคนไม่หน่อยแล้วก็ว่าน่าจะเยอะเลยแหละ <laughs> โอเคนี่ไงเจอผีเสื้ออีกแล้วไอ้น้องมานี่เลยโอ้โห44ครับทุกคนต้องใช้โวเคเนียนต้องใช่อะไรล่ะ บริสแลมไป เรียบร้อยนะครับได้สติงมาอีกแล้วเยี่ยมไปเลยสติงตอนนี้เรามีเท่าไหร่ละโอ้2แล้วทุกคนขาดอีก2อันเท่านั้นครับเราจะได้เตียงนอนมาแล้วนะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมระวังตัวคาบตรงนี้ก่อนตัวคาบมันมาจากไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นตั้งแต่ EP แรกที่เราคาบเรือนะทุกคน ก่อนอื่นเลย เราต้องหาไอ้เจ้า ผีเสื้ออีกนะผีเสื้อผีเสื้อน้องเอ้ย น้องรักผีเสื้อน้องรัก ผีเสื้อน้องรักผีเสื้อน้องรัก ไม่เกิด <laughs> ผีเสื้อไม่เกิดเลยอย่างนั้นเหรอไม่นะ คือผีเสื้อมันจะไม่เกิดแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนคือแบบว่า ใจเย็นดิ Fire Fang Fire Fang ไฟบูมเรียบร้อยไหมไม่ตายไปทุกคน Fire Fang อีกทีนึง ปู โอเคตายคือถ้าไม่ตายนี่ผมหน้าถอดสีแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเดี๋ยว ไปต่อดีไปต่อไหนดีทุกคน เราไปต่อเลยแล้วกันอีกสัก5 นาทีแล้วกันนะทุกคน คือคลิปนี้เราก็คุ้มแล้วไงคือเราได้โวเคเนียนมาแล้วเราก็คุ้มแล้วทุกคน <laughs> เราจะต่ออีกสัก ให้มันครบ20 นาทีทุกคนไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยว เราจะหาเวลกับตัวไหนเดีย เดี๋ยวผมน่าจะไปยืน AFK ยาวๆนะทุกคนแบบว่าอาจจะรอโปเกมอน <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบมาแบบว่ามาเลเวลให้ ทีมตัวเองนะทุกคนอาจจะมี live stream ก็เป็นไปได้นะครับต้องรอเน็ตตัวเองดีก่อนนะเนาะคือแบบช่วงนี้เน็ตผมมันแบบว่าสบลังกงเก้งสบลังกงกังมากเลยนะมันแปลว่าอะไรวะ ช่างมันละกัน <laughs> ช่างมันละกันเดี๋ยวคือเราวิ่งทำไมเนี่ยเราจะวิ่งเก็บเวลลืม คือผมคิดว่าเอ้ยเรารอจับลูชาบูได้ไหมตอนเช้าวิ่งอีกสักเนี่ยอีกสัก3 นาทีครับ ลูชาบูจะเกิดไหมไม่แน่ใจนะแต่ลูชาบูมัน อยู่ในไบโอมนี้ใช่ไหม อาจจะเกิดเอ้ยตัวอะไรอ๋อจระเข้ มาให้เจ้าน้อง มา ใช้เป็น เจ้านี่แล้วกันนะ สวาน่าใช้ Bubble Beam ใส่เลยเยี่ยมโอ้ยไม่ตายทุกคนมันน่าจะมี buff นะ Bubble Beam อีกรอบนึง เยี่ยมไปเลยโอ้ยแล้วนั่นได้ หนัง <laughs> ได้ แบบว่าเหมือนแรปเอกอะไรเงี้ยแบบได้ เนี่ยไม่ใช่ละคนละคนละ น่าจะลูจาบูน่าจะเกิดข้างล่างนะไม่น่าจะเกิดข้างบนนะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือเคยเห็นมันเกิดอยู่นะมันเกิดก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนไม่ใช่แบบว่า หายากเหมือนแบบไอ้เจ้าพวกเมตากอสพวกโบมันด้าพวกลาวิต้านะคนไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะเพราะว่าโดยประสบการณ์ที่ผมเล่นมาแล้วมันก็เกิดค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ ไม่เปล่าวะ มาเก็บเวลจากนี่ก่อนจากเจ้านี่ เฮ้ยทำไมเสียงมันหลงบ่อยอย่างไรคลิปนี้ นี่ไงเรียบร้อย อ๋ออย่าบอกนะจะไม่เกิดให้ฉันเลยอย่างนั้นเหรอเกิดให้หน่อยท้ายคลิปไม่ได้เหรอไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นโปเกมอน เป็นโปเกมอน starter เหมือนกันนะเท่อยู่เท่อยู่นะครับแต่เราไม่จับเพราะว่าเรามีแล้วไง หรือว่าจะจับดีป่ะ แต่เราก็บอกว่าเราจะจับแหลกไม่ใช่เหรอ EP นี้ กำลังงงกับตัวเองอยู่ครับว่าจะเอายังไงดีคือเอาเป็น EP หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาจับแหลกแล้วกันนะครับทุกคนคือแบบว่าเจอตัวไหนจับตัวนั้นเลยนะทุกคนมันจะได้แบบว่าเข้ามาอยู่ในโปเกเด็กของเรานะครับทุกคนเยี่ยมไหมเดี๋ยว EP หน้าเราจะทำแบบนั้นกันแล้วกันนะ แต่ EP นี้โรจาบูไม่น่าจะเกิดแล้วเจอแล้วไอ้น้องเอ้ยโดนแน่ๆมานี่เลย มาโอเคเนียนมาหน่อยลูกพ่อใช้เป็นบอดี้สแลมใส่มาเลยโป้ง ตู้กับร้อยครับทุกคน slash slash มาโอเค เก็บมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ EP นี้เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบนึงแล้วกันแบบว่าเรามีความเชื่อนั่นมันเป็นโทเทมอย่างนั้นเหรอ เราจะจัดการมาได้ไหมเนี่ยทุกคนคือโอเคไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วมา ซะหน่อยแล้วกันนะครับ มาไอ้น้อง เลเวล100 ไฟเบส โอ้โห โรเดอร์ไม่เข้าเลยครับบอดี้สแลม โอ้โหทุกคนหนีเหอะ <laughs> หนีให้ไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลยคือแบบว่า มันเลเวล100เราไม่น่าสู้ได้อยู่แล้วทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวใช้มันบีใส่ก่อนไปตายอย่างนั้นเหรอ Air Slash โป้งเป็นไงล่ะโดนจิกนี่ไง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นกระบองเพชรครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะอย่างที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์อุ้ยตัวอะไรวะนะ มันทำไมมันเกิด2ตัวเลยวะโทเทม ก็ทุกคอมเมนต์ก็คือกำลังใจให้ผมนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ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 นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับจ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 บคืออะไรวะบ๊ายบาย เมื่อไหร่เราจะบูมจะเกิดสักที